ฮะบ่
นี่จะต้องให้ลูก
เอาถ่ายเลยถ่ายมาเป็นหยังเจ้าออกไปเลย ฝันว่าจังไดก็
ไปออก
บ่ได้ออกอากาศเอาลง YouTube ซื่อๆ ฝันว่าเอาฝัน
ฝันว่าไปหม่องนั้นจักหม่องใดดอกบัดนี้ก็มีคนอันเล่นน้ำอยู่บัดนี้มีคนเฒ่าผู้ชายว่ามาเบิ่งเด้อเลขออกแล้วใดเพิ่นว่า
เลขออกตัวใดบัดนี้
เลขออกตัวใดเพิ่นว่าออก 79เพิ่นว่า
อ๋อ 79
ก็ออกอีหลีนะก็เลยถามว่าออกแล้ววะเพิ่นว่าบัดนี้ก็เลยว่าเดี๋ยวสิกลับไปเอารถก่อนกลับมาก็ปลวกขึ้นเต็มหม่องนี้ในรถ
เต็มรถนี่นะ
นี่แน่หม่องนี้
อ๋อ
ปลวกขึ้นล้อหน้ารถนี่
เต็ม
อ๋อ
นี่ปลวกขึ้น อันนี้ใน
ฝันฝันฝันในความฝัน
นี่มาเบิ่ง
นี่นี่มึง
เอานี่ดิ
97
โอ้ย
คือยังวะ
2397 สี่ตัวตัวใดตัวหนึ่งแท้ๆเด้อ
บอกแม่เฒ่าเจ้าอยู่นี่
บ่ก็ยังบ่ถ่วง
2397
เป็นหยังพญานาคนะหรือว่าจังได
บ่เป็นคนเฒ่า
เป็นคนเฒ่าอ๋อ
คนเฒ่าผู้ชาย
คนเฒ่าผู้ชาย
คนเฒ่าผู้ชายเพิ่นเว้านะคนเฒ่าผู้ชายน่ะเพิ่น
แม่นปู่บ่
ย่านเปิ้นปู่นะ
เป็นปู่บ่
ย่านเป็นปู่ใหญ่ว่าย่าน
อ๋ออย่าเป็นปู่
ย่านเป็นปู่อันย่านแม่ตะเคียนเพิ่นให้สามโตย่านปู่เราไปให้สองโตจังซี่แหม
อ๋อ
จังว่านี่แต่ว่าย่านเพิ่นซอยกันจังซี่แหม บางงวดก่อนยังออกทั้งบนทั้งล่างเนาะ
แม่นแม่นอันทั้งนั้นออกทั้งบนทั้งล่าง
เจ้าแม่ตะเคียนได้
ทั้งตะเคียนทั้งตะเคียน3ไอ้03เนาะ ปอปูเพิ่นให้เนี่ยก็ไอ้
ไอ้8
867ตรงๆมีคนถูกสายในคนในบ้านซื้อบ่ทันแบบการเลขท้ายเลขท้าย
เลขท้าย
เลขท้ายเลขท้ายเออเลขท้ายสองครั้งสามตัวเลขท้ายสองครั้ง977นี่เพิ่นก็เบิ่งอยู่ผมไลฟ์สด
สองครั้งอีก เห็นครับผมเห็นอยู่
เห็น
ว่า
เห็น
ผมยังว่าเห็น
977ถูกเออ
เพิ่นย่านเพิ่นสิซอยกันค้ำจูน
นั่นแหละเพิ่นมาซอยไง
เพิ่นสิซอยกันเป็นเป็นคนเฒ่าผู้ชายได้เว้านั่น
เนาะ โอ้ยอยากจะแม่นอยู่ก็ซั่น
ย่านแม่น
เอาก็บ่แน่ดิอันนี้ลอตเตอรี่นี่ก็เป็นตัวซื้อไว้อยู่ได้นี่
เนาะ
เฮ้ยบ่ซื้อจังได
สาม
ซื้อยัง
เอ้ามันขึ้นข้างหน้าแม่นบ่ขึ้นข้างหน้า
ซื้อลอตเตอรี่ได้
ขึ้นข้างหน้า อันนี้เฮาเอาข้างหน้าก็สิบ่ได้บ่นี่นี่
บ่คือข้างหน้าวะ23เนี่ยนะ
เอ้า239หรือว่า
เออ
932
239นะ
เออ เพราะว่าปวกขึ้นข้างหน้ารถข้างหน้าเนาะ
ข้างหน้า อ๋อ
คันเฮาตี
239
ได้ก็ออกแต่ตัวนี้แหละนี่
239ว่าแน่เนาะ239
หรือว่า932
932จังซี่เนาะ
เพิ่นบอกสองตัวนั่นแหละ
บอกสองตัว97เอาให้หมดนั่นแหละ
ขึ้นข้างหน้าเด้ขึ้นข้างหน้า
ขึ้นข้างหน้าเนาะ
อันนี้เชื่อในคำเว้าของเพิ่นเพิ่นว่าจังได๋ก็ว่าจังซั่นแหม
ว่าจังซั่นก็ว่าจังซั่น
เชื่อในความเห็นเจ้าของ
แต่ว่าได้ระบุเลขเนาะ
เพิ่นบอกเลขเลย
บอกเลขเลยนะบอกว่า97แม่นบ่
97เพิ่นว่า
อ๋อ
เพิ่นก็บอกเลขอยู่
เออเออ
ว่าเลขออกแล้วเด้อเพิ่นว่า9779เพิ่นว่า
โอ้บอกตัวเลข
บอกตัว
เออเหมือนบอกเป็นตัวเลข97มันก็ไปตรงกับเลขทะเบียนพอดี
ยังว่าสิบอกแม่เฒ่าเพิ่นแม่เฒ่าเพิ่นคนซื้อ
บอก97
เพราะเรานี่ลีดา
แม่นแม่น
บอกแม่เด้อ
แล้วกันเพิ่นแต่เพิ่นซื้อหนักอีหลีป่ะครับ
ไปบอกแล้วนี่ว่าฝันเมื่อคืนฝันเมื่อคืนนี่ได้นี่
ฝันมื้อคืนนี่แม่นบ่
เมื่อคืนนี่วันที่
21
21
21
22
ไหน มื้อนี้วันที่ 22 เด้
มื้อนี้วันที่ 22
ก็ฝันว่าเมื่อคืนก็วันที่ 21 แล้วเนาะ
22 แล้วไป
สิไปแล้วนั่นน่ะ
อย่าไปหลายอย่าง
โอ้ย
ปลวกขึ้นล้อ
ปลวกขึ้นล้อรถ เอาล้อหน้า
ซื้อทำนายฝันเพิ่นว่าสิได้โชค
เพิ่นสิได้โชคใหญ่บ่ อ๋อ ไป
เบิ่งแล้ว
นั่นเป็นปู่เนาะ
ซื้อลอตเตอรี่เบิด
อ่ะ นี่ฮะ ทะเบียนรถ ทะเบียนรถ
ลอตเตอรี่ 21 ใบเหรอ
อ่ะ 21 ใบ แน่ ไปแล้วครับ เออ 97
ตรงกับเลขทะเบียนรถเลยเนาะ
ตรงกับเลขทะเบียนรถเจ้าได้เฮ้ย
เออ บ่ แม่นอีหลี <laughs> นี่ตรงกันตัวนี้
เออ แม่นบ่ แต่ว่าตัวกลางได้นี่ แม่นบ่ ถ้าจำบ่ผิด นั่น เห็นบ่ 997 นั่น
โอ้ ตรงกัน
อ้าว เอ๊ะ มันออกไปแล้วนี่
เออ เอาอีกก็ได้
799 799 เลขท้าย เลขท้ายสามตัว 799 หรือหยังนะ 997 เนาะ
จังหวะ
977 อันนั้น อันนั้น เมื่อกี้เขาบอก 97 แม่นบ่ เออ บ่แน่เด้อเนาะ เออ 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 เออ
บ่ได้ถ่ายรูปตัวนี้
<laughs>
โอ้ย ตาย
โอ้ย บ่ได้นะ
อุ้ย บ่ได้ถ่าย
แม่นบ่
เอานี่ดิ
อ่ะ เออ
บ่เป็นหยัง
เดี๋ยวมีหยัง เดี๋ยวให้
ไปถ่าย
เดี๋ยว มาเบิ่งนี่ มาจุดธูปให้เบิ่งนี่ มาขอพ่อปู่ เดี๋ยว
ได้หน่อยนึงได้
โอ้ย นี่ เพิ่นว่า น่าจะเป็นปู่บอกเพิ่นว่าได้ ก็เลยมาย่างมาเบิ่งก่อน ปู่บอกจริงบ่
ฝันว่าจังได๋ก็ว่าปู่อยู่นี่
เออ เพิ่นว่าปู่อยู่นี่ เพิ่นว่า บอก นี่ครับ
บอกเลขอิหยังก็
97
97 ตรงกับทะเบียนรถ
เออ ทะเบียนรถ ทะเบียนรถก็ 97 ลงท้ายด้วย 97 23
97
97 ทะเบียนรถ
บัดนี้อิหยังก็ลาวว่า บัดนี้ลาวว่ามีปลวก
มีปลวก ปลวกขึ้นล้อรถข้างหน้า
อยู่ล้อรถล้อหน้า
ล้อหน้า
เอ้า เป็นไปได้ทั้งสอง
เพิ่นว่าปู่มาบอก ผู้ชาย ผู้ชาย เพิ่นน่าจะเป็นปู่เพิ่นว่า
ปู่ก็อยู่นี่แล้วเนาะ
ครับ เห็นอยู่นี่แล้ว ก็เคยให้โชคมาแล้วเนาะ ให้โชคตรงนี้ โอ้ยเนาะ
วันหนึ่งเห็น วันหนึ่งให้สามตัวเป๊ะเลยเนาะ
เป๊ะๆ เลยยังวะ
ผมเห็นอยู่ ผมเห็นอยู่ในไลฟ์สด ผมเห็นอยู่นี่
สามตัว สามตัว
แล้วก็เห็นเลขท้าย จุดธูปอยู่นี่แหละนี่
แม่น
สามตัวท้ายสองครั้ง
สามตัวท้าย
สามตัวท้ายสองครั้ง
สามตัวท้ายสองครั้ง
จุดอยู่นี่แหละนี่
แม่น แม่นตัวนี้ 977 นี่จะก็ เออ 977 79 เอ้ย 7977 แหละ ถ้าจำบ่ผิด หลงคือกันแหละ
ตัวอีหยังดอก แต่ว่าเห็นอยู่ ว่าถืกอยู่นี่นะ
ถูกตัวนี้แหละ
ได้เมื่อกี้เราอยู่ไส
อยู่คนบ้านโนนเสียง
อ๋อ
ร่างทรง
เนี่ย
ที่เขามาบอกนี่แหละ บอกไอ้ 303 นี่แหละ ที่บอกอยู่หม่องนี้นี่ ให้อยู่เห็นหม่องนี้นี่ไหม
ผู้นี้ ผู้เมื่อกี้นี่บ่
นี่แหละ คนนี้แหละ โอ้ คนเมื่อกี้เด้อ คนเมื่อกี้นี่แม่นเลยเด้อ เนี่ยเพิ่นมาบอกหม่องนี้ เพิ่นมายืนหม่องนี้นี่นะ มา เพิ่นมาหม่องนี้เนาะ เพิ่นก็บอกว่า เพิ่นก็มา คนเมื่อกี้เด้
ครับ
มาซี้อยู่นี่นี่ มันสิอยู่นี่นี่ เออ 3 เอ้ย 0
เนี่ย
030
ซี้หม่องนี้
เออ หม่องนี้ หม่องนี้ หม่องนี้แล้วนี่ ซี้หม่องนี้นี่ 030 ผมก็ยืนอยู่หม่องนี้นี่ ที่ถ่ายได้ 030 เขาก็ ชาวบ้านเขาว่า เฮ้
เห็นอยู่ เห็นอยู่
เออ มันก็มาบอกสองตัวอีก เป็นนั่นก็ 57 หรือหยังเนี่ย
37
37 เนาะเออ
จ้า
เลขท้ายสองตัวหม่องนี้ 37 อีกทีหนึ่ง แต่มันบ่ออก
ไม่ใช่ ว่าส่องกล้องมาจากทางไกล ไม่เห็นกับกำไลแขนเจ้าแม่
เนาะ
ตัวใหญ่สวยด้วย
อ๋อ
เออ ตัวใหญ่สวยด้วย มันอยู่ในกำไลเจ้าแขนของเจ้าแม่
เออ เอาละเนาะ อันนี้เพิ่นทำความสะอาด ให้มาทำความสะอาด จะได้สมได้สวย ได้รวย ได้มีเฮงๆ แต่ก็เพิ่นก็บ่ค่อย อันนี้เพิ่นคนวัดคนวาเด้อเนี่ย เออ เดี๋ยวว่างๆ เพิ่นก็มาเช็ดถู เช็ดถู ทำความสะอาด บ่อยากให้ไอ้
โอ้ หอมเนาะ
ฮะ
หอม
หอมหยัง
หอมกลิ่นเจ้าแม่จุฬามณี
เออ อ๋อ
โอ้ เจ้าแม่บ่ให้ทาแป้ง
แม่ เจ้าแม่บ่ให้ทาแป้งครับ
น้ำหอมท่าน
เจ้าแม่บ่ให้ทาแป้ง
น้ำหอม น้ำอบเนาะ
ครับ
กลิ่นน้ำหอมนะคะ
หอมอยู่ดิ เมื่อกี้หอม
หอมห่วยๆ บ่ จ้า ได้กลิ่นหอมขึ้นมาเลยเนาะ
หอม หอม เมื่อกี้หอมเลยแหละ
โอ้ย สาธุ สาธุเนาะ
แต่ว่าขนาด แต่ว่าลมผ่านให้พี่เด้
อ๋อ
ลมผ่านให้พี่
แต่ก็ยังมันต้องกลิ่นมันต้องผ่านไปทางซ้าย
แม่น
เอาขวาไปซ้าย
แต่ว่ากลิ่นหอม
อ๋อ
ขึ้นมาเลย โอ้ย ขนลุก
ขนลุกเนาะ อันนี้รูปเหมือนหูบ่ ผมเอามาเองเลย
อ๋อ อันนี้เอามาใหม่แม่นบ่น่ะ ผมมาบางใดๆ หั่นบ่
ผมเอามา งวดก่อนสิถูกเนี่ย ก่อนสิถูก
อ๋อ
ก่อนสิถูกเลย มื้อที่บอกพิธี มื้อพิธีเลย
ครับ
เออ มื้อ
ก่อนงวดบางนึงนี้
หว่างนึง งวดหว่างนึงนี่แหละ เอามาวันที่
ก่อนหวยออก
14 ก่อนหวยออก
อ๋อ
วันที่เขาทำพิธีผมก็จำบ่ได้เนาะ
ครับ
อันมื้อนั้นผมไป
วันที่ทำ
เออ ผมไปโคราชครับ พระครู
ใช่ ใช่
เออ ไปดูพญานาค ไปดูแบบเฉยๆ พอดีว่าผ่านไป เพิ่นก็ไปเบิ่ง ว่าสิไปเบิ่งไอ้หยังก็ กระถางดอกไม้ไหม ไอ้กระถางเขาเรียกว่าอ่างน้ำ อ่างน้ำ เออ อ่างน้ำ อ่างน้ำ ไว้ประดับหน้ากุฏิเนี่ย ไปเบิ่ง ไปเห็นองค์เดียว เห็นนี่ องค์นี่องค์เดียวเลยอ่ะ เหมือนกับสิกลับบ่ได้ท่าน ขี่รถกลับได้นั่น
ต้องตาต้องใจเลย
บ่ ไปถามนั่นถามนี่ ย่างผ่านหลายรอบ กำลังสิกลับบัดนี้ กำลังสิกลับอีกเด้ พอครูเพิ่นเห็น หุ้ย สมศักดิ์ องค์นี่เหมือนแม่ตะเคียนเนาะ ผมก็ปึ๊บ เออ เนาะ พระครูชอบบ่ ชอบ เจ้าของบ้านบอกเจ้าของร้านเขา
ครับ
ยกขึ้นรถ ห่อยกขึ้นรถให้ผมที เอ้า บ่ได้ถามฮอดราคาแหม
ว่า
ว่าเขาสิเอาจักบาท บ่ฮู้แหละ ถ้าว่าเอาปุ๊บ
มาเลย
ยกมาเลยจ้ะ <laughs> เป็นอะไรที่แบบเพิ่นอยากมาอยู่นำ เพิ่นอยากมาอยู่มาหยัง อู้ แต่ว่ามาปุ๊บให้โชคเลยบัดนี้
แสดงว่าต้องตาโดนใจ
นั่นแหละ ก็เคยตอนไปก็อธิษฐานอยู่ว่าองค์ใดสิมา สิมาอยู่นี่ ให้นิมิต ให้ดลใจ ดลจิตดลใจ
ครับ
เออ มาเลยว่า โอ้ย องค์นี้อย่างงามเลย บัดชาวบ้านก็ชอบนำ สวย สวยเลย เดี๋ยวงวดนี้แหละ เพิ่นปู่ ทั้งปู่ทั้งแม่จุฬามณีเพิ่นสิให้ เดี๋ยวค่อยดูวันที่ 29
วันที่ 29 แล้วจ้ะนะ
จ้า วันที่ 29 จะลงอีก
เขาบอกว่า ถ้าเอาน้องขึ้นมา วันนั้นจะให้
วันนั้นจะให้ ก็ไม่แน่ เดี๋ยวค่อยติดตามดูกันแล้วกันนะครับ
จ้ะ
ว่าสิเอาน้องขึ้นมาอีก
สิเอาน้องขึ้นมาอีก เพราะเลขสิออกตัวใด แต่วันที่ 26 นี่เพิ่น แต่วันที่ 26 นี่เพิ่นสิเอาขึ้น
29 จะออกก็ไม่แน่
วันที่ 26 สิเอาขึ้น โอเคครับผมเนาะ
26 สิเอาขึ้น
มื้ออื่น มื้อฮื้อมื้อจังน่ะ
22
โอเค ใช่ ใช่
23 24 25
โอเคครับผม
4 วัน
นะครับ เอาแค่นี้ก่อนนะครับ เนี่ยฮะ
ช่วงไหน ดูพา เจ้านาย ช่วงไหน
พาเสถียร พาเสถียรมานะครับ ขอบคุณทุกท่านทุกคนนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชม ฝากกดติดตาม กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนสนมนิวส์วาไรตี้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ